สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็มาพบกับเรานะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำนะคะ สินค้าของ Doctor Green นะคะ ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ รุ่น Kent Grand Plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นระบบ อาร์ โอ นะคะ สามารถที่จะกรองได้ถึง เจ็ด ขั้นตอนนะคะ Kent Grand Plus นะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยที่กำลังมองหานะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำราคาไม่แพงนะคะ กรองด้วยระบบ อาร์ โอ อีกด้วยนะคะ มีทั้งตัว ยู วี ยู เอฟ นะคะ แล้วก็เป็นพวก sediment นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกมาตรฐานรองรับต่างๆนะคะ ทั้งตัวเครื่องแล้วก็ไส้กรองนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามานะคะ แล้วก็ปรึกษาแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสเปคนะคะ แล้วก็คุณสมบัติเด่นๆเลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะกรองน้ำนะคะ ได้อย่างสะอาดนะคะ ด้วยนวัตกรรมใหม่นะคะ แล้วก็การออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่า ที ดี เอส ได้ด้วยนะคะ เหมาะมากสำหรับใครที่เปิดธุรกิจร้านอาหารนะคะ หรือว่าร้านกาแฟนะคะ ต้องการที่จะให้รสชาติกาแฟเนี่ยออกมากลมกล่อมแล้วก็อร่อยขึ้นนะคะ รวมถึงรสชาติอาหารนะคะ แล้วก็เป็นรสชาติของขนมนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะตั้งค่า ที ดี เอส ได้นะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยในถังนะคะยังมีปั๊มน้ำอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครกังวลใจนะคะว่าที่น้ำเนี่ยเอ่อที่บ้านเนี่ยน้ำไหลไม่แรงนะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องกรองน้ำของเราเนี่ยจะมีปั๊มน้ำนะคะอยู่ในตัวนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ การกรองนะคะก็สามารถที่จะกรองน้ำได้อย่างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำกร่อยนะคะ น้ำเค็ม น้ำบาดาลนะคะ รวมถึงน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ ใครเนี่ยที่บอกว่าที่บ้านเนี่ยอยากหาเครื่องกรองสักตัวนะคะ กรองน้ำบาดาลนะคะ หรือว่าน้ำกร่อยนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะว่าต้องเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ ระบบ อาร์ โอ เท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถกรองได้อย่างสะอาดจริงๆนะคะ แล้วก็มาที่ Doctor Green เนี่ยก็คือราคาไม่แพงนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะนอกเหนือจากจะตั้งค่า ที ดี เอส ได้นะคะ ยังมีคุณสมบัติเด่นคือสามารถตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะแจ้งเตือนนะคะ หรือว่ามีเสียง alarm แจ้งเตือนนะคะ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนไส้กรองนะคะ ใครหลายคนเนี่ยที่เป็นคนขี้ลืมนะคะ ก็สามารถที่จะไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยก็จะมีเป็น alarm แจ้งเตือนนะคะ ว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อนะคะ เข้ามาพูดคุยมาสอบถามได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ครอบครัวเล็กนะคะ หรือว่าครอบครัวใหญ่นะคะ เพราะว่าของเรามีหลายรุ่นแล้วก็มีหลายขนาดให้เลือกด้วยกันนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะจิ้มลิงก์นะคะ ที่แปะไว้ข้างใต้คลิปไว้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์เนี่ยก็จะเป็น at sign นะคะ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู อี เอ็น นะคะ ก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ